ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันฝันว่าไปไปบ้านป้านะบ้านลุงอะ
ค่ะ
เดินไปเล่นบ้านป้าบ้านลุงก็อันถ้าจริงๆแล้วไม่เคยไปนะคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ไปตรงนั้นเท่าไหร่แล้วก็หน้าบ้านแกจะมีผลไม้เนาะแล้วก็คิดว่าเราไปเก็บผลไม้กินน่ะมีลูกหมากผลไม้อะไรเล็กๆกินนะคะหน้าบ้าน
อ๋อ ค่ะแกมีเนาะ
แกมีค่ะหน้าบ้านจริงๆแกก็มีนะแต่ในความฝันแล้วก็ฝันว่าเราไปเก็บเราไปเก็บกินแล้วเก็บก็ยืนเก็บอยู่สักพักยืนเก็บอยู่สักพักแล้วทีนี้ว่าเออก็ก็ยืนเก็บอยู่ตรงริมถนนนั่นแหละหน้าบ้านแก
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้มีได้ยินเสียงเด็กร้อง
อืมค่ะ
เด็กนั้นก็ประมาณขวบเศษๆแล้วมันมันยืนได้แล้ว
ค่ะ
เด็กยืนได้แล้วค่ะก็
ค่ะ
เด็กเป็นเด็กผู้หญิงนะร้องอยู่ก็ก็เลยว่าเออลูกใครนะลูกใครลูกใครหลานใครมาร้องอยู่เนาะอืม
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เดินมาหาเราเนาะเดินมาหาก่อนเนี่ย
ค่ะ
เดินมาก็มาร้องร้องอยู่ร้องอยู่แล้วก็เลยก็เลยตัดสินใจอุ้มเลย
อืมอุ้มเอาเด็กมาบ่คะ
จ้ะเขาก็เขาก็เหมือนยื่นมือให้เราอุ้มนะแต่เขาก็ยังพูดไม่เป็นนะเขาก็ร้องแต่เขาก็แต่เขาก็ยื่นมือให้ให้อุ้มเขาก็เลยตัดสินใจอุ้มเขา
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
อุ้มเขาขึ้นมาแต่เขาก็ประมาณว่าอยากนอนนะทำท่าอยากนอนน่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืมแล้วแล้วก็แล้วก็เลยคิดว่าโอ้เด็กคนนี้มันอยากนอนพ่อแม่เขาไปไหนเนาะเลยคิดนะ
ค่ะ
คิดในความฝันว่าพ่อแม่เขาหายไปไหนหมด
ค่ะ
อืมแล้วก็เลยตัดสินใจอุ้มเด็กคนนั้นนะมานอนเขาก็นอนอย่างเงี้ยเหมือนเราอุ้มอย่างเงี้ยแหละ
อืม ค่ะ
เป็นเด็กผู้หญิงแบบขาวมากเลยน่ารักมากเลย
อุ้มขึ้นมาบ่
อุ้มขึ้นมาเลยค่ะแล้วเขาก็แล้วเขาก็หยุดร้องแล้วเขาก็หยุดแล้วเขาก็นิ่งเขาก็เงียบเขาเขาก็เหมือนว่าเราเออเออเราอุ้มอุ้มเขาเลยแล้วเขาก็หยุดร้องแล้วก็เลยอยากให้เขานอนนะทีนี้ที่ก็เอนตัวให้เขานอนอย่างนี้แล้วก็มองหน้าเด็กเด็กก็มองหน้าเราแบบมีความสุขนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เด็กก็เหมือนว่าเขาก็ยิ้มแย้มใส่เราอะแล้วก็กล่อมกล่อมเขานอนตรงถนนนั่นแหละคืออุ้มตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะไปเล่นที่บ้านป้าไม่เคยไปเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องกรแล้วก็เขยอีสานใต้มากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของน้องกรก็คือน้องกรเนี่ยไม่ค่อยได้ไปบ้านคุณป้าหรอกแต่ในฝันนะได้ไปบ้านคุณป้าแล้วก็ไปเก็บผลไม้กิน ไม่รู้หรอกนะว่าผลไม้นั้นนะคืออะไร เพราะว่าไม่ได้เล่าว่าเป็นลูกอะไรนะ แล้วก็มีการกินผลไม้นั่นแหละ แล้วพอขณะที่กำลังเก็บนะเราก็เห็นได้ยินเสียงเด็กร้องนะคะ ได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็เห็นว่าเด็กอะเดินมานะแบบเตาะแตะเตาะแตะมานะแล้วก็เขาก็ยังพูดไม่ได้เด็กอะก็ได้แต่ร้องไห้แล้วน้องกรก็อุ้มน้องกรก็อุ้มเด็กมานะเอาแบบมาประคองประคองแล้วก็กอดไว้แล้วก็แบบกล่อมให้เด็กนอนนะคะเพราะว่าเด็กอะเหมือนจะง่วงนอนนะคะก็คือแบบนั้นอ่าความฝันก็มีแค่นั้นเขาก็ให้เลขเด็ดไว้นั่นแหละเพียงแต่ว่าดร.แต๋วว่าจะมาเอาเลขเด็ดของตัวเองนะคะเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นเลขเด็ดของเราเองอะเนาะไม่ได้เอาของเขามา ความจริงอาจจะหวยก็จะออกเลขของเขานั่นแหละแต่ดร.แต๋วก็จะเอาเลขของเราก่อนค่ะ ก็ให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนะคะไปดูฉบับเต็มของน้องกรนะคะช่องเขยอีสานใต้ แล้วในฝันก็หลังจากที่น้องกรอุ้มเด็กมาเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กคนนั้นยังพูดไม่ได้ความฝันเนี่ยดร.แต๋วมองไปที่เรื่องของ มองไปไปที่เรื่องของ สำนวนไทยที่บอกว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเพราะว่าน้องกรเนี่ยไปกินผลไม้อยู่นะคะแล้วก็มีเด็กมีเด็กได้ยินเสียงเด็กอยู่ใกล้ๆต้นไม้นะคะก็เลยก็เลยคิดว่าลูกใครเนาะเพราะว่าน้องกรมีพูดคำว่าลูกใครเนาะเนี่ยพ่อแม่ไปไหนเนี่ยมีคำว่าลูกนะคะแล้วก็มีต้นไม้นะคะเขาก็อาจจะหมายถึงว่าลูกไม้เนี่ยหล่นไม่ไกลต้นไงคะเพราะว่ามันเป็นสำนวนไทยเนื่องจากว่าวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยยี่สิบเก้ากรกฎาคมของทุกปีนะเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติก็เลยเราจะต้องแปลความฝันเนี่ยให้เข้ากับบรรยากาศให้เข้ากับบริบทของเดือนที่เราจะออกหวยนะคะอ่าวันที่ยี่สิบเก้าเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติแล้วการ การสื่อสารส่งสารนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของการใช้สำนวนการใช้เสียงการใช้กริยาท่าทางอ่าอันนี้เป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะเพราะว่าวันสื่อสารแห่งชาติก็คือวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะคะก็คือวันสื่อสารวันสื่อสารแห่งชาติเนี่ยมีครั้งแรกครั้งแรกเลยนะคะตามพระราชบัญญัติของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะที่พระราชทานไว้ณตำหนักจิตรลดารโหฐานนะคะเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเห็นไหมคะว่าจะมีทั้งเลขยี่สิบห้าแล้วก็เลขยี่สิบหกเห็นไหมคะแล้วก็มีเลขสิบห้าด้วยนะคะที่แต่ละคนก็ เออฉันอยากจะเลขห้าหนึ่งหนึ่งห้าของฉันอะไรเงี้ยแล้วแต่คนจะตีความนะคะฉันก็อยากได้สองห้าสองหกอ่าอันนี้มีหมดเลยนะคะทั้งสองห้าสองหกนะคะแล้วเลขสองห้าห้าสองนะคะก็ออกหวยลาวไปแล้วนะคะอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอาจจะยังยังใช้ได้อยู่นะคะแล้วการส่งเสียงร้องของเด็กเนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่องของการกระจายเสียงไงคะการกระจายเสียงเพราะว่าอืมน้องยังพูดไม่เป็นเลยนะคะน้องยังเด็กเด็กอยู่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการสื่อสารการส่งสารน่ะแล้วภาษา อ่าการการสื่อสารเนี่ยมีทั้งการใช้ภาษาการใช้กริยาท่าทางถ้าเป็น สมัยโน้นสมัยสุโขทัยนะคะสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะที่ท่านประดิษฐ์อักษรไทยได้นะคะประดิษฐ์อักษรไทยพศ หนึ่งแปดสองหกอ่าเห็นไหมคะมีเลขสองหกแล้วก็มีเลขหนึ่งแปดซึ่งแต่ละคนก็อืมเลขฉันนะฉันชอบนะหนึ่งแปดแปดหนึ่งอ่าเรื่องของเธอเลยนะแปดหนึ่งหนึ่งแปดเพราะว่าของฉันก็มีเหมือนกันนะคะหนึ่งแปดสองหกนะคะฉันจะเอาแค่สองหกไปนะคะเพราะว่าหนึ่งแปดอ่ะงวดที่แล้วอ่ะมันเคยออกแล้วไงหนึ่งแปดนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะหวยที่ออกงวดที่แล้วนะคะก็คือเลขเก้าแปดหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ดนะคะใช่ไหมอ่าเลขหนึ่งแปดเนี่ยเธอจะเอาก็เอาของเธอไปเนี่ยแต่ของฉันอะฉันรู้แล้วว่ามันออกแล้วไงฉันรู้แล้วไงว่าหวยมันออกเลขบางงวดที่แล้วอ่ะมันออกสิบสี่ มันออกเลขสิบสี่มันออกเลขสิบหกมันออกเลขสิบเจ็ดมันออกเลขสิบแปดมันออกเลขสิบเก้าอ่ามางวดที่แล้วฉันรู้แล้วไงฉันก็เลยไม่สนใจเลขสิบแปดหรอกถึงแม้ว่าใบโพยต่างๆที่ดร.แต๋วไปทำบุญหรืออะไรต่อมีอะไรนะคะมันจะลงท้ายด้วยสิบแปดนะคะอืมเพราะว่ามันมีประวัติว่าถ้าได้ใบพวกอย่างนี้มานะหวยจะออกไงอืมแต่ก็อืมอย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาทนะคะแต่ก็คือให้น้ำหนักน้อยอ่าไม่ได้ให้น้ำหนักมากเหมือนเลขยี่สิบหก ต่อไปก็จะเป็นวันสุนทรภู่เพราะว่าอ่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเนี่ยอยู่ในเรื่องของ พระอภัยมณีพระอภัยมณีนะคะเพราะว่า พระอภัยมณีเนี่ยสุนทรภู่ก็แต่งไว้นะคะที่จะเกี่ยวกับนางผีเสื้อสมุทรนะคะที่ดร.แต๋วเคยเล่าให้ฟังนะคะเรื่องของนางผีเสื้อสมุทรเรื่องของผีเสื้อราตรีผีเสื้อกลางคืนสิรินธรที่เคยเล่าไปแล้วนะคะอ่ะคำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเนี่ยเป็นสำนวนไทยเป็นสำนวนไทยนะคะในเรื่องของพระอภัยมณีที่เขาเขียนไว้อย่างนี้นะคะจะดูวัวชั่วดีก็ที่หางจะดูนางดูแม่เหมือนแลเห็นถึงลูกยางห่างต้นหล่นกระเด็นก็จะเป็นเช่นเรา ตามเผ่าพันธุ์อ่าอันนี้นะคะฝันของน้องกรคือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะอ่าเดี๋ยวลองฝัน ลองฟังความฝันของน้องกรอีกสักเรื่องหนึ่งเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันนะคะก็เอามาแปลความฝันเลยนะคะ
งวดนี้อันฝันวันโกนกลางวันนะคะ อืม แล้วก็อันฝันว่า คนในบ้านน่ะเต็มเลยจะพากันไปงานบวชที่ไหนสักที่นี่เด็ก
บ้านไหนคะ
ไม่รู้แต่ว่าคนเต็มบ้านเลยนะเตรียมว่าจะไปงานบวชกันนะแต่ไม่รู้ว่างานบวชใครนะ
อ๋อค่ะ บ้านบ้านที่ว่าคนเต็มบ้านน่ะบ้านที่ไหน
บ้านหนูนี่แหละ
ของบ้านน้องกร
ฝันว่าคนเต็มบ้านแล้วก็หัวเราะสนุกสนานกันอยู่เตรียมตัวจะไปงานบวชนะนะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะไอ้รถทัวร์นั่งรถทัวร์ไปเนาะแล้วทีนี้ก็จะออกมารถทัวร์แล้วทีนี้ก็พากันขึ้นรถทัวร์เนาะพากันขึ้นรถทัวร์เต็มเลยแล้วทีนี้
ค่ะ
จะไปวนรถอันหน้ามือหน้าปากซอยหน้าบ้านน่ะไปวนรถแล้วก็วนกลับมาทั้งบ้านคืนนั่นแหละ เพราะว่าบ้านยายทวดกับบ้านหนูมันก็ติดกันนะ
ค่ะ
ฝันว่าบ้านยายทวดบ้านหนูมันก็ติดกันเนาะแล้วทีนี้รถทัวร์นั้นมันก็วิ่งมาวิ่งกลับคืนมาอย่างเร็วเลยเนาะแล้วทีนี้ก็อยู่ๆมันก็ล้มคว่ำตึ้มไปเลยต่อหน้าน่ะ
ค่ะ อืมน้องกรก็นั่งอยู่บนรถ
นั่งอยู่ทุกคนเลยก่อนก็นั่งใครก็นั่งหมดพ่อแม่อะไรก็นั่งหมด แล้วทีนี้ก็คว่ำมันมันมาคว่ำ
ค่ะ
ตรงเหมือนกลางบ้านระหว่างบ้านหนูกับบ้านยายทวดนะ
ค่ะ
อืม มันก็คว่ำเลยแล้วทีนี้แล้วทีนี้ก็ พากันลงมายืนดูเต็มเลยแล้วทีนี้จู่ๆมันมีรถอีกคันนึงมา รถทัวร์เหมือนกันเลยค่ะจะไปงานบวชด้วยกันนี่แหละแต่แต่เหมือนมาจากที่อื่นนะ
ค่ะ
มาถึงก็ มามาถึงก็มามาแบบมาไม่แรงนะคะ มาถึงก็ก็เลยบอกว่า อย่ามาเร็ว อย่ามาเร็ว ว่ารถรถข้างหน้ามันคว่ำอยู่เลยว่าอย่างนี้รถข้างหน้ามันคว่ำอยู่แล้วทีนี้ก็ เขาก็มาเนาะเขาก็ไม่เป็นไรคนขับนะเขาก็ตะโกนมาตั้งแต่ไกลไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมขับรถเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยกรี๊ดอยู่ตรงนั้นนะเพราะรถทัวร์นั้นมันล้มอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เขามาถึงเขาก็ ชนตึ๊บคว่ำไปอีกคันหนึ่งทับกันอยู่ รถมันทับกันอยู่
อืม อ๋อ
อืม
ค่ะ
รถมันทับกันแต่คนไม่ไม่ใครเป็นอะไรนะคนก็ลงมายืนดูรถทัวร์นั่นเต็มเลย
อ๋อ
แล้วทีนี้แล้วทีนี้น้าสาวน่ะ
ค่ะ
น้องสาวแม่นู่นน่ะ วิ่งมา วิ่งมาจากบ้านแก
ค่ะ
แกวิ่งไปเนาะแกวิ่งไปแกก็บอกว่า นี่นี่นี่ เลขนี่เลขในรถคันนี้มันจะออกหวยเราไปซื้อหวย แกก็ว่าอย่างนี้เนาะแล้วหนูก็เลยเดินไปดูเนาะเพราะว่าตอนแรกในความฝันเราไม่ได้สังเกตว่าทะเบียนรถอะไรนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ แล้วก็ตอนคว่ำเนาะน้าสาวเขาก็วิ่งไป วิ่งไปเขาก็ชี้เนาะหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ทะเบียนรถคันนั้นเขาก็ชี้เห็นแบบ ในความฝันมันเห็นแบบชัดเจนอะ
อ๋อเลขทะเบียนรถ
จ้ะ เลขทะเบียนรถสี่ตัวเลย แกก็ไปชี้ว่าเนี่ยก้อนหกหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยอ๋ออันนี้แหละแกก็เลยพูดเนี้ยไปซื้อหวย
อ๋อ ค่ะ
ไปอีกคันหนึ่งแล้วก็ไม่ได้สังเกตเพราะมันเหมือนมันไม่ได้สังเกตน่ะ มัน
อืม
มันไม่ได้พูดออกมากับความฝันนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นแค่ทะเบียนแค่คันเดียว
ค่ะ คันเดียวที่มันคันที่ล้มก่อนคันที่คว่ำก่อน
หกหนึ่งหนึ่งศูนย์
จ้ะ
ขอบคุณน้องกรมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของน้องกรก็คือแบบจะไปงานบวชกันนะคะ คนเต็มรถเลย แล้วรถทัวร์คันนั้นก็ขับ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 ไปไปก็ไปล้มคว่ำนะคะ ไปล้มคว่ำล้อหงายนะคะอ่าเรามีรถทัวร์อีกคันนึงนะคะ ขับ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 มาแล้วมีคนบอกว่าอย่าขับเร็วอย่าขับเร็วไอ้คนนั้นบอกว่าอุ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันขับเป็นฉันเก่งประมาณนั้น ปรากฏว่ารถคว่ำอีกคว่ำทับกันอีกเลยนะคะอืมความฝันก็มีแค่นั้นนะคะ เมื่อกี้ที่ฟังนะคะ ก็แปลความแบบนี้มันเป็นเรื่องของวลี วลีนะคะ วลีก็คือทัวร์ลงอ่าอันนี้คือทัวร์ลงนะคะเนี่ยเนี่ยทัวร์ลงมันเป็นวลีนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยมันจะเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติแล้ว ความฝันของแต่ละคนก็จะต้องเกี่ยวกับสำนวนไทย เกี่ยวกับสุภาษิตเกี่ยวกับวลีนะคะอ่าวลีต่างๆนะคะ อย่างเงี้ยทัวร์ลงเนี่ยทัวร์ลงก็หมายถึงหืม ที่เขาแบบบ่นๆกันนะคะ ที่แบบว่าพอมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอุ้ยเขาเรียกว่าทัวร์ลงเลยนะคะ ทัวร์ลงอ่ะคือเป็นภาษาที่เข้าใจกันเลยนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่คำว่าทัวร์ลงนั่นคือแบบมีคนมาแบบ ปุ๊บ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 เขาเรียกว่าใส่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 ดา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 แบบนั้นนะคะอ่าตำหนิตำหนิแบบนั้นนะคะเขาเรียกว่าทัวร์ลงอ่ะความฝันของน้องกรอันเนี้ยวลีคือทัวร์ลงนะคะ ทัวร์ลงแล้วทีนี้ แล้วตรงที่ทัวร์ลงนะคะ ตรงที่มีรถอ่าคนขับรถทัวร์นะคะเขาหมายถึงที่ขับขับขับไปนะคะ แล้วก็ไปพลิกคว่ำเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าเมายาม้านะคะอ่าเป็นประเภทลักษณะของการเสพยาม้ายาบ้านะคะ เนื่องจากว่ารถแต่ละคันก็จะมีแรงม้าอ่ามีแรงม้านะคะ เรารู้ได้ยังไงว่ารถคันนี้จะเกี่ยวกับการกินยาม้ายาบ้ารู้ เพราะว่าเลขหกสิบเอ็ดเนี่ยหมายถึงตลาดนางเลิ้งอะ ตลาดนางเลิ้งนะคะ ตลาดนางเลิ้งก็คือสนามม้านางเลิ้งเนี่ย เลิกกิจการเมื่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยเลขหกสิบเอ็ดอันนี้หมายถึงตลาดนางเลิ้งแล้วก็หมายถึงสนามม้านางเลิ้ง แล้วแล้วรถเนี่ยรถคันนี้ก็จะมีแรงม้าไงคะพอเรารู้ว่ามีเลขหกหนึ่งเนี่ยเราก็รู้เลยว่าพวกพวกนี้กินยาบ้ากันมานะคะกินยาบ้ากินยาม้าทำให้เกิดความประมาททำให้รถพลิกคว่ำนะคะพลิกคว่ำอยู่อ่าแล้วทีนี้พอเราเห็นเลขสิบนะคะเลขสิบก็หมายถึง วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบนะคะวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าพระชนมายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดนะคะให้เรามอง ให้เรามองเลขยี่สิบแปดเนื่องจากว่ารถสองคันนี้มีการชนกันนะคะมีการชนกันแล้วพลิกคว่ำอ่าพลิกคว่ำแบบนี้นะคะพลิก <laughs> พลิกคว่ำอ่ะเราก็หมายถึงว่าเอ๊ะจะเลขอะไรดีเนาะอ่า การที่ห้าทรงเสด็จเป็นประธานในการเปิดตลาดนางเลิ้งเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามนะคะก็คือว่าสมัยก่อนสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยตลาดนางเลิ้งนะคะเขาเรียกว่าตลาดบ้านควายรัชกาลที่ห้าส่งไปเปิดนะคะแล้วทีนี้รถ รถเนี่ยพลิกคว่ำเนี่ยก็แสดงว่าพวกนี้กินยาม้ายาบ้านะคะพอพลิกคว่ำปุ๊บจากเลขยี่สิบเก้าก็จะต้องเป็นเลขยี่สิบหกนะคะเพราะว่ามีการพลิกคว่ำหรือมีการพลิกแพลงแบบนี้นะคะเราจะต้องใช้เลขพลิกแพลงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือเลขยี่สิบหกนะคะ เลขยี่สิบหกที่มาจากตลาดนางเลิ้งพลิกคว่ำนะคะเพราะว่าทัวร์ลงนะคะทัวร์ลงแล้วก็วันสื่อสารนะคะวันสื่อสารแห่งชาติวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะคะเลขที่จะต้องนำไปใช้ก็คือเลขยี่สิบหกนะคะเป็นเอานำไปใช้ด้วยตัวเองนะของตัวเองนะคะเพราะว่าดร.แต๋วคิดว่าแบบนั้นคิดว่าเลขยี่สิบหกนะคะใครอย่าตามนะคะถ้าตามเดี๋ยวพอไม่ถูกปุ๊บก็จะมาโวยวายอย่านะอย่านะเดี๋ยวโดนนะอืมอันนี้จะเป็นการคิดของตัวเองนะคะเป็นการคิดตัวเองเพราะว่าถ้าไปบอกว่าเออเพื่อนๆไปเล่นอันนี้นะพอไม่ออกนะพวกเธอก็มาว่าดร.แต๋วอีกนั่นแหละก็เลยบอกว่าฉันทำคลิปเพื่อสอนตัวเองนะสอนตัวเองแล้วเธออย่ามาว่าฉันนะเพราะว่าฉันผิดถูกยังไงก็ ผิดถูกยังไงก็เป็นความคิดของเราเพราะว่ามันเป็นผิดเป็นครูไงคะเพราะว่ามันเป็นวิชาการพอเป็นวิชาการเราก็จะต้องนำในสิ่งที่ ความคิดของเราเนี่ยมันจะตรงกับสิ่งที่พยากรณ์ไว้หรือเปล่าอันนี้เป็นมันเป็นการศึกษาเป็นการหาความรู้ของดร.แต๋วนะคะก็เลยจะต้อง พูดในสิ่งที่มีความเป็นไปได้แล้วก็ถ้ามันผิดเราก็จะยอมรับผิดนะคะถึงแม้ว่าบางทีเลขเนี่ยมันไม่ได้มาอยู่ด้วยกันนะ เราต้องเผื่อเราต้องเผื่อใจด้วยนะคะ ว่าบางทีเลขมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน เนื่องจากว่าบางคนก็มีการฝันว่ามีการฝันว่าเออเนี่ยได้กินแล้วนะ ได้กินแล้วก็ต้องแบ่งให้คนอื่นด้วยนะ การแบ่งเนี่ยมันหมายถึงสลากกินแบ่ง หมายถึงว่าแบ่งเนี่ยแล้วสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือสถาปนาวันที่ ห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ไงอ่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นี่คือสำนักงานสลากกินแบ่ง แล้วการแบ่งเนี่ยมันอาจจะหมายถึงแบ่งเลขออกไป ไปบนไปล่างอย่างนี้นะคะอ่าบางทีมันอาจจะไม่ได้มาด้วยกัน เราต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะคะ การเผื่อใจไว้เนี่ยมันจะทำให้เรา ฉุกคิดไง เราจะได้ไม่ไปโทษคนอื่น เราจะต้องแบบมีสติ แล้วก็ตั้งมั่นด้วยตัวของตัวเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดร.แต๋วก็ให้น้ำหนักของตัวเองนะ ห้ามมาตาม ให้น้ำหนักก็คือเลข ยี่สิบหก นะคะ แต่ข้างบนก็จะเป็นเลข ห้าสองแปดแปดสองห้า นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวทัวร์จะลงนะ